นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาริ สัจจานิทุกขัง ทุกขสมุทโย ทุกขนิโรโธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา กราบสวัสดีขอกราบถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่งต่อพระมหาเถรานุเถระและพระนกกะทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพระขึ้น8ค่ำเดือน9ปีขาน ตรงกับวันศุกร์ที่5สิงหาคมพ.ศ. 2565 ในบัดนี้ ธรรมภาพ พระสันสิริปัจจริโตจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง สัจจะสี่ คำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนศรัทธา สำหรับสติปัญญาบารมีของท่านสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งจะได้นำน้อมนำตนเข้ามาบำเพ็ญกุศล ในพระพุทธศาสนา เริ่มตั้งแต่ให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และบำเพ็ญภาวนา เพื่อท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างสงบสุขสืบต่อไป สัจจะสี่คือทุกข์ สอง ทุกขสมุทัย เหตุเกิดแห่งทุกข์ สาม ทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ สี่ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ บรรดาสัจจะสี่นี้ ทุกขสมุทัย เป็นไฉน ตัณหานี้เรียกว่า ทุกขสมุทัย ทุกข์เป็นไฉน กิเลสที่เหลือ สภาวะธรรมที่เป็น อกุศลที่เหลือ กุศลมูลสาม ที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกุศลที่เหลือซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ วิบากแห่งสภาวะธรรม ที่เป็นกุศล และอกุศล ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกริยา ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล ไม่เป็นวิบากแห่งกรรม และรูปทั้งหมด นี้เรียกว่าทุกข์ ทุกขนิโรธ เป็นไฉน การ ละตัณหาเสียได้นั้น นี้เรียกว่า ทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เจริญฌาน ที่เป็นโลกุตระ ซึ่งเป็นเหตุนำออกจากวัฏฏะ ทุกข์ให้ถึงนิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุ ภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌานชั้นหนึ่ง อยู่ในสมัยใด สมัยนั้นเนี่ย มรรคมีองค์แปดนะคือ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติ กระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ก็เกิดขึ้น บรรดามรรคมีองค์แปดนั้น สมาธิิเป็นไฉน ปัญญานะเกี่ยวกิริยาที่รู้ชัด ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเป็นธรรม สัมมาทิฏฐินะ ธรรมะวิริยะสัมโพชฌงค์ อันเป็นองค์มรรค นับเนื่องในมรรค มีนี้ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ความตรึกโดยอาการต่างๆ สัมมาสังกัปปะเนี่ยอันเป็นองค์มรรคนับเนื่องในมรรค นี้ก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สัมมาวายาสัมมาวาจาเป็นไฉน ความงด ความเว้น ความเว้นขาด เจตนาเป็นเหตุเว้นขาดจาก วจีทุจริต การไม่ทำการเลิกทำการไม่ล่วงละเมิด การไม่ ล้ำเขต การจำกัดต้นเหตุ แห่ง วจีทุจริตสี่ สัมมาวาจา อันก็เป็นองค์มรรค นับเนื่องในมรรคนี้ก็เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ เป็นไฉน งดเว้น ความเว้นขาด เจตนา เป็นเหตุเว้นจาก กายทุจริตสาม การไม่ทำการเลิกทำการไม่ ล่วงละเมิด การไม่ล้ำเขต การจำกัดต้นเหตุ แห่งกายทุจริตสาม สัมมากัมมันตะนี้อันเป็นองค์มรรค นับเนื่องในมรรคนี้ก็เรียกว่าสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเป็นไฉน ความงด ความเว้น ความเว้นขาดเจตนา เป็นเหตุเว้นจาก มิจฉาชีพ การไม่ทำการเลิกทำการไม่ล่วงละเมิด การไม่ล้ำเขต การ กำจัดต้นเหตุแห่ง มิจฉาชีพ สัมมาอาชีวะอันเป็นองค์มรรคนี้นับเนื่องในมรรคนี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะเป็นไฉน การปรารถนาความเพียรทางใจ สัมมาวายามะ วิริยะสัมโพชฌงค์ อันเป็น องค์มรรค นับเนื่องในมรรคนี้เรียกว่าสัมมาวายามะ สัมมาสติ เป็นไฉน สติความตามระลึก สัมมาสติ สติสัมโพชฌงค์นี้อันเป็นองค์มรรคนับเนื่องในมรรคนี้ก็เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่ สัมมาสมาธิ สมาธิสัมโพชฌงค์ อันเป็นองค์มรรค นับเนื่องในมรรคนี้ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สภาวะธรรมที่เหลือจากสัมปยุตด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย ทุกขสมุทัยเป็นไฉน ตัณหาและกิเลสที่เหลือ นี้เรียกว่าทุกขสมุทัย ทุกข์เป็นไฉน สภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือ กุศลมูลสามที่เป็นอารมณ์ของ อาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกุศลที่เหลือซึ่งอารมณ์ของอาสวะ วิบากแห่งสภาวะธรรมที่เป็นกุศล และอกุศล ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกิริยานะ ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล ไม่เป็นวิบากแห่งกรรมและครบทั้งหมด นี้ก็เรียกว่าทุกข์ ทุกขนิโรธเป็นไฉน การละตัณหา และกิเลสที่เหลือ นี้ก็เรียกว่าทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ยเป็นไฉน ภิกษุใน พระธรรมวินัยนี้เจริญฌานที่เป็นโลกุตระซึ่งเป็นเหตุนำออกจาก วัฏฏะทุกข์ให้ถึงนิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อละภูมิ เบื้องต้น สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌานที่เป็น ทุกขาปฏิปทา อยู่ในสมัยใดสมัยนั้น มรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ถึงสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นชอบ ก็เกิดขึ้น เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สภาวะธรรมที่เหลือนะสัมปยุต ด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกขสมุทัยเป็นไฉน ตัณหา กิเลสที่เหลือเนี่ย และสภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือนี้นะเรียกว่าทุกขสมุทัย ทุกข์เป็นไฉนนะ กุศลมูลสาม ที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกุศลที่เหลือซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ วิบากแห่งสภาวะธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกิริยานะไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศล ไม่เป็นวิบากแห่งกรรม และครบทั้งหมดนี้เรียกว่าทุกข์ ทุกขนิโรธเป็นไฉน การละตัณหา ละกิเลสที่เหลือ และละสภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือนี้เรียกว่าทุกขนิโรธนะ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานะเป็นไฉนนะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้นะเจริญฌานที่เป็นโลกุตระซึ่งเป็นเหตุนำออกจากวัฏฏะ ทุกข์ให้ถึงนิพพานเนี่ย เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้นแล้วเนี่ย สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌานที่เป็น ทุกขาปฏิปทา อยู่ในสมัยใดสมัยนั้นมรรคมีองค์แปดเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาเยาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิเนี่ย ก็เกิดขึ้น นี้ก็เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สภาวะที่เหลือจาก สัมปยุตด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกขสมุทัยเป็นไฉน ตัณหากิเลสที่เหลือเนี่ย ภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือ กุศลมูลที่เป็นอารมณ์ ของสภาวะ นี้ก็เรียกว่าทุกขสมุทัย ทุกข์เป็นไฉน สภาวะธรรมที่เป็นทุกข์ สภาวะธรรมที่ กุศลที่เหลือเนี่ย เป็นอารมณ์ของอาสวะ วิบากแห่งสภาวะธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวะธรรมที่เป็นกิริยานะไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล ไม่เป็นวิบากแห่งกรรม แล้วรูปทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าทุกข์ ทุกขนิโรธเป็นไฉน การละตัณหา ละกิเลสที่เหลือเนี่ย ละสภาวะธรรมที่เป็น กุศลที่เหลือ และละกุศลมูลสาม ที่เป็นอารมณ์ของอาสวะนี้ก็เรียกว่าทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เจริญ ฌานที่เป็นโลกุตระ ซึ่งเป็นเหตุนำออกจากวัฏฏะทุกข์ให้ถึงนิพพานแล้วเนี่ย เพื่อละ ทิฏฐิ เพื่อละ ภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌานที่เป็น ทุกขาปฏิปทา อยู่ในสมัยใดเนี่ยสมัยนั้นเนี่ย มรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็เกิดขึ้นนี้ก็เรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สภาวะธรรมที่เหลือสัมปยุตกับ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกขสมุทัยเป็นไฉน ตัณหา กิเลสที่เหลือ สภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือ กุศลมูลที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ และสภาวะธรรม ที่เป็นกุศลที่เหลือเนี่ย ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะนี้ก็เรียกว่า ทุกขสมุทัย ทุกข์เป็นไฉน วิบากแห่งสภาวะธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลเนี่ย ซึ่งเป็นอารมณ์ของอาสวะนะ สภาวะธรรมที่เป็น กิริยา ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล ไม่เป็นวิบากแห่งกรรมและรูปทั้งหมด นี่ก็เรียกว่าทุกข์ ทุกขนิโรธเป็นไฉน การละตัณหา ละกิเลสที่เหลือ ละสภาวะธรรมที่เป็นอกุศลที่เหลือ ละกุศลมูลที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ และละสภาวะธรรมที่เป็นกุศลที่เหลือซึ่งเป็น อารมณ์ของอาสวะ นี้ก็เรียกว่าทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นไฉน ภิกษุอยู่ในพระธรรมวินัยนี้นะเจริญฌานที่เป็น โลกุตระ ซึ่งเป็นเหตุนำออกจากวัฏฏะทุกข์ให้ถึงนิพพานแล้วเนี่ย เพื่อจะละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌานที่เป็น ทุกขาปฏิปทา อยู่ในสมัยใดสมัยนั้นเนี่ยมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็เกิดขึ้น นี่ก็เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สภาวะธรรมที่เหลือก็สัมปยุตกับด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา จัตตากริ อาจานิทุกขัง ทุกขสมุทโย ทุกขนิโรโท ทุกข นิปฏิปทา ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ด้วยอานุภาพแห่ง พระสาวกของพระชินเจ้า ขอโรค ภัยอันตราย อุปัทวะ นิมิตร้าย สิ่งไม่เป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงชิบหายมาลายสูญไป ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุ เจริญทรัพย์ เจริญสิริ เจริญยศ เจริญพละ เจริญวรรณะ เจริญสุขทุกประการ ด้วยเดชานุภาพขอความทุกข์ โศกโรคภัย เวรศัตรูอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงพินาศมลายไป ขอท่านจงเป็นผู้สำเร็จแห่งชัย มีทรัพย์ มีลาภ มีความสวัสดี มีความโชคดี มีความสุข มีพละกำลัง มีสิริ อายุวรรณะ โภคะ มีความเจริญ มียศตำแหน่ง มีอายุยืนได้100 ปี มีความสำเร็จในชีวิต ขอสิ่งเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทพยดาจง รักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านในกาลทุกเมื่อ ขอสิ่งเป็นมงคลจงมีแด่ท่าน ขอเทพยดาจงคุ้มครองรักษาท่านตลอดไป แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรกี่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีประกาศนี้